ฟิล์มบูดใช้เสร็จแล้วแบบต้องเอากล้องไปตากแดดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นราจริงไหมไม่เหม็นก็ได้
เหม็นมันต้องเหม็นมันต้องเหม็นนะครับถ้าเกิดพลาดมาทีเดียวก็คือพัง
โอเคสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Filmanist อีกแล้วนะครับแล้วก็ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ Filmanist X กับทาง Hep Lab เนาะเป็นซีรีส์ Hep ฟิล์มนะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องฟิล์มล้วนๆเลย
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ topic ของเราก็คือฟิล์มบูดใช้ยังไง เอามุมของแลบถ่ายรูปก่อนฟิล์มบูดคืออะไร
อ่าฟิล์มบูดฟิล์มบูดคือฟิล์มที่คือตัวฟิล์มอ่ะมันจะต้องมีเคมีในการรับแสงอะไรอยู่บนแผ่นพลาสติกที่มันเป็นแผ่น base ฟิล์ม base อยู่เนาะฟิล์มบูดคือฟิล์มที่มีระยะเวลาที่เก็บมานานแล้วยังไม่ได้ใช้สารเคมีที่เคลือบอยู่อ่ะถูกทิ้งจนมันเก่าพอมันเก่าปุ๊บมันก็เหมือนอาหารนั่นแหละครับเคมีมันก็หมดเสื่อมอายุไปจนมันไม่สามารถรับแสงได้เท่าเดิม
อืม
พอมันรับแสงไม่เท่าเดิมเวลาเราถ่ายปุ๊บแสงที่ได้ออกมามันก็จะสีเพี้ยนหรือว่า ไม่สว่างเท่าความจริงอะไรประมาณนี้
สีไม่ตรงและความสว่างไม่ได้เหมือนเดิมเพราะมันเก็บได้ไม่ดีเท่าเดิมไงเราเป็นยังไงในมุมของแลบเหม็นเหม็นไหมเออฟิล์มบูดนี่ต้องเหม็นไหมหรือจริงๆมันไม่เหม็นก็ได้
อืม ส่วน เหม็นมันต้องเหม็นมันต้องเหม็นนะครับคือถ้าเกิดอย่างปีสองปีอ่ะ จะสังเกตว่าไอปีสองปีอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดผมเคยโดนตัว5 ปีถึง10 ปีอ่ะอันนี้คือมีกลิ่นแหละ
ผมเคยได้ยินว่าเฮ้ยเนี่ยใช้ฟิล์มบูดนะเดี๋ยวต้องใช้เสร็จแล้วแบบต้องเอากล้องไปตากแดดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นราจริงไหม
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงครับอันนั้นมันเกิดจากความชื้น
เพราะอะไร ไม่แต่ว่าฟิล์มมันเสียไงฟิล์มมันแบบมีราอยู่แบบ
กล้องอาจจะมีกลิ่นติดแต่ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องราครับ
ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องรา เพราะฉะนั้นก็คือรามันเป็นสารมันเป็นเขาเรียกสิ่งมีชีวิตเนาะถ้าฟิล์มตัวนั้นไม่ขึ้นราไม่มีเชื้อราอยู่คุณเอาไปแปะมันยังไงมันก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดฟิล์มตัวนั้นแบบ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เก็บจนกระทั่งแบบราขึ้นอันนั้นอีกเรื่องนะ
ใช่ใช่
อ่าอ่า
คือรามันเกิดได้จากหลายหลายอย่างพี่อย่างสมมติเอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมพี่เราถ้าเกิดเราเอาออกมาจากตู้เย็นอ่ะแล้วเอาไปใส่กล้องเลยอันนี้มีสิทธิ์ขึ้นราได้
อ่า
ปกติเขาจะแนะนำว่าสมมติฟิล์มเก็บในตู้เย็นเวลาออกมาให้ตากไว้ในอุณหภูมิปกติไว้ก่อนสักแบบ5 นาทีหรือ10 นาทีแล้วค่อยเอาไปใส่กล้อง
ตากตากนี่คือเอามาวางเฉยๆนะครับไม่ใช่ดึงออกมาแล้วมาตาก
เอามาวางเฉยๆ <laughs> เอามาวางไว้เฉยๆวางอย่างนั้นแหละฮะเออประมาณ
แล้วแล้วไปโวยวายไปโวยวายร้านด้วยนะทำไมหนูไม่ได้รูป
รู้เรื่องเลยไอ้เรื่องนี้พูดได้อีกคือไม่รู้ผมเคยเจอเพื่อนเล่าให้ฟังประมาณว่าแบบลูกค้ากางฟิล์มมาบอกว่า ถ้าเกิดจะเอารูปออกมาทำยังไงคะ <laughs> แบบยังไม่ได้ล้าง <laughs> อันเนี้ยเพื่อนเคยเล่าให้ฟังเคยเจออยู่
ไม่ไม่ไม่ได้แล้วค่ะน้อง
โคตรงงเลย
มันสายเกินไปแล้ว
<laughs> เรื่องฟิล์มบูดที่เคยลองปะ
ผมไม่เคยลองแต่ผมเคยพลาดที่เล่าให้ฟังว่าไปซื้อมาโดยที่ร้านอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าฟิล์มเนี้ยหมดอายุแล้วพอถ่ายมาปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งกล้องให้มันตรงกับวิธีการตั้งฟิล์มบูดอ่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของการตั้งค่ากล้องสำหรับฟิล์มบูดเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่น้องยางบอกไปก็คือ มันเก็บแสงและสีได้ไม่ดีเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณตั้ง setup แบบปกติ แนวโน้มภาพมันจะ under หรือว่ามืดกว่าปกติ วิธีการก็คือเราก็ตั้งค่าให้เหมือนเนี้ยเหมือนฟิล์มเนี้ยมันเป็นฟิล์มที่ ISO ต่ำกว่าที่มันโชว์อยู่ 1-2 stop ตัวอย่างเช่น
อืม
สมมุติเป็นฟิล์มบูด 400 เราก็ตั้ง ISO 200 หรือ 100
ใช่ใช่
ยิ่งคุณตั้งต่ำได้เท่าไหร่ แนวโน้มแล้วคุณจะได้ภาพมากขึ้นเท่านั้น เพราะอย่างที่บอกคือมันจะเก็บแสงได้เยอะขึ้น
เหมือนแบบเราก็ต้องช่วยตัวฟิล์มด้วยนิดนึงอะไรประมาณนี้
ใช่ คำถามถามว่า แล้วถ้าเกิดสมมติมีฟิล์มบูด100อยู่ล่ะทำยังไงดี
อันนี้ผมสำหรับผมนะผมจะตั้งเผื่อเลย25หรือ50
โอเค ผมแนะ trick ให้ปกติแล้วอ่ะมันจะมีสามเหลี่ยมประกอบไปด้วย1 ISO ถูกไหม2ค่า F 3ค่า Speed Shutter คุณจะถ่าย
shutter speed
F เท่าไหร่ไม่รู้ คุณจะถ่าย ISO เท่าไหร่ไม่รู้ แต่2ค่านี้คุณ fix ไว้เอาที่คุณอยากได้
อืมอืม
แล้วคุณไปลด speed shutter ลง2 stop เพราะฉะนั้นอยากเล่นฟิล์มบูดผมแนะนำว่าสูงนิดนึงหรือไม่งั้นคือถ้าเกิด100คุณก็ต้องแบบใช้วันที่แบบแม่งแดดแบบนรกแตกไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่ เปรี้ยงๆเออ
เอาแล้วมันดียังไงอ่ะ
ส่วนตัวที่เข้าใจเวลาลองซื้อฟิล์มบูดมาเล่นอย่างแรกที่อยากเจอกับมันเลยก็คือสีที่เขาว่ามันจะแปลกตาแล้วก็ภาพที่จะมี mood ที่ฟิล์มปกติให้ไม่ได้มีความคาดหวังแบบนั้นซึ่งพอล้างออกมาแล้ว
แล้วได้ไหม
ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพี่แต่ว่าถามว่าชอบไหมส่วนตัวยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็เป็นอะไรที่โอเคนะเท่ดี
ต้องลองคือผมว่าแบบมัน
ต้องลอง
อย่างที่บอกอะองค์ประกอบมันหลายอย่างบูดมานานยังเก็บมายังไงแบบเป็นฟิล์มตัวไหนอะไรเงี้ยตัวอย่างเช่นสมมุติว่าที่เมื่อกี้น้องบอกว่าสีไม่ตรงใช่ไหมตัวอย่างเช่นเราถ่ายออกมาเนี่ยสมมุติเราควรจะเป็นสีแดงใช่ไหม
อืมอืม
ปรากฏมันอาจจะได้แบบสีแบบม่วง
อ่าประมาณนั้น
หรือสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราใช้เอฟเฟกต์ของกล้องที่แบบ
อ่าแบบพิเศษหน้าแปลกๆเออ
random อ่ะ เออกูใช้เอฟเฟกต์แบบ random อ่ะไม่มีสิทธิ์รู้หรอกจะได้อะไรอะไรเงี้ยถ้างั้นถามต่อแล้วสำหรับแลบล่ะ Hep Lab ล้างฟิล์มบูดไหม
ล้างได้แต่ไม่แนะนำอืม
หมายถึงว่าคุณอ่ะไม่ค่อยอยากล้างฟิล์มบูด
อืมไม่ค่อยอยากเท่าไหร่แต่ก็ทำให้ได้ถ้าเกิดลูกค้าให้ตังค์
เพราะอะไร อ่ะเพราะ
<laughs> คือ
มันแพงกว่าล้างฟิล์มปกติยังไง
จริงๆการที่จะล้างฟิล์มบูดได้อะน้ำยาที่ใช้อะต้องเป็นน้ำยาที่ใหม่ที่สุดมันจะต้องเป็นน้ำยาที่เพิ่งผสมสดใหม่เลยก็คือเพิ่งผสมมาแล้วใช้กับฟิล์มบูดเลยซึ่งแล้วน้ำยาอันนั้นอะก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียวใช่ใช้แล้วทิ้งเลย one shot
ใช้เสร็จแล้วทิ้งด้วย ถูกไหมใช้เสร็จแล้วทิ้งด้วย
ใช่ คือมันจะเป็น process ที่ใช้น้ำยาค่อนข้างเปลือง
อ่าฮะอ่าฮะ
มากๆซึ่งที่ ไม่อยากแนะนำสำหรับร้านผมนะครับ เพราะว่าร้านผมมันล้างมือใช่ไหม
อืม
แล้วเรื่องการควบคุมอุณหภูมิหรือว่าการบริหารน้ำยาอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เท่าเครื่องอยู่แล้ว
อืม
เครื่องมันถูกผลิตมาเพื่อแบบนี้อยู่แล้วมันก็ทำได้ดีกว่าแนะนำว่าถ้าเกิดจะล้างฟิล์มบูก็แนะนำว่าร้านที่เป็นแลบใหญ่ๆเขาน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับอืม
อ่า ไม่แต่ในทางกลับกันร้านแลบใหญ่ๆบางทีเขาก็ไม่ค่อยอยากล้างนะ ถูกไหมเพราะ
เขาก็ตีกลับใช่ไหม
ว่าหนึ่งเปลืองน้ำยา
อืมอืม
สองเหม็น
อ่าใช่
อ่ะสามก็คือเอาพูดกันตรงๆอ่ะบางทีมันมีโอกาสพลาดนะเช่นไปถ่ายฟิล์มบูดมาแต่แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่ได้บอกร้าน เหมือนผมเนี่ย แม่งร้านแม่งก็ทิ้งน้ำยาถูกป่ะ
เออเออ
แล้วก็ในทางกลับกันก็คือแบบมันจะเดือดร้อนคนอื่นด้วยอ่ะน้ำยาที่มันใช้อ่ะ
ใช่ใช่ อืม
เพราะว่าบางทีเขาใส่ฟิล์มลงไปพร้อมๆกันหลายๆหลายๆชุดอย่างนี้ถูกไหมเพื่อล้างมันจะทำให้ภาพคนอื่นมีปัญหาด้วยอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ อืมอย่างร้านที่ผมเคยไปฝึกงานก็คือต้องเช็คตลอดว่าฟิล์มมีกลิ่นไหมหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือถ้าเกิดพลาดมาทีเดียวก็คือพังทั้งเซ็ตตอนนั้นเลย
อืมคนอื่นเดือดร้อนไปหมดเลย
ของคนอื่นด้วยใช่ใช่
สำหรับวันนี้ประมาณนี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเรื่องเกี่ยวกับฟิล์มเนี่ยก็ติดตามได้ในซีรีส์ไหนล่ะติดตามได้ในซีรีส์ของ Hep Film นะครับเราก็จะเอาน้องยัง ข่าวงามของเรามาคุยกัน
เดี๋ยวโกนก็
เรื่อยๆหาเรื่องแซะ โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเค